โอ้พี่น้องคือเป็นสี โอ้เลิกครับเลิกครับ โอ้สมพรปากครับผมสุดท้ายปิดจับยังงามเลย อู้หักพี่น้องปุ่นเด้อนี่ นี่ครับ พี่ เงาขนาดขลาดเลยปั่นฝรั่งพี่น้อง เหมือนเหมือนกระดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยครับผม โอ้ยเพื่อนๆสุดๆมันมันเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยนะไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมแล้วก็จุงกะซัมไซกุนะครับผมมื้อนี้ก็ เข้าป่าครับผมไปเก็บเห็ดน้ำกันเนาะ ว่ามันสิมานบ่ครับมื้อนี้ก็ตื่นเต้นคือเก่าแดดออกลำไรลำไรมาสวยในจังหน่อยโอเคครับผม ไปตามเบิ่งน้ำกันครับผมไป พี่น้องเจอที่ต้องการเลยพี่น้องลำพูงามขนาดครับผม นี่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 แดดส่องพอดีเลย นี่ครับ โอ้ยแดดส่องผ่านเลย อยู่กลางแดดพอดีเลยนี่ เปิดเบิ่งพี่น้องเพิ่มมีหลายอันเด้อนี่ มันขึ้นแถวๆนี้นะอยู่เป็นหมู่เด้อพวกนี้ โอ้พี่น้องนี่ สองอันเลยครับผมโอเคเนาะเก็บเลยครับผมเพื่อเสียเวลา โอ้ยหัก พี่น้องฝนมันตกใส่เนาะแล้วก็มันมันตกมันที่ใหญ่ไว้ครับ มันที่เถาไว้เลยฝนมันตกใส่เนี่ย โอ้นี่อีดอกนึงพี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆครับผมโอ้ย ปลาตะปะตกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องนี่ แดดส่อง เนี่ยพี่น้องเห็ดกอแดดกำลังขึ้นครับผม นะครับ บนดอยเห็ดแบบนี้โอ้ยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องหอยเวลามันเด้อ นี่ครับ อู้สะอาดครับพี่น้องนี่ดูดิ นี่แทบบ่ต้องตัดเลยครับขามันสะอาดดีดี นี่ โอ้สีสันสีสันครับ โอ้สะอาดครับ ไม่บ่ไม่เลอะบ่เลอะเลยครับ สะอาดดีเลย โอ้ โอ้สีสันครับพี่น้องสีสันสีสัน แจมแจม นี่ครับ เห็ดละโงกครับมันขึ้นเนี่ยมันบานนะครับอันนี้มันอ่อนอยู่ครับผม แต่อันนี้บานแต่ถึงว่าก็บอกแก่ได้ครับอันนี้ แต่ผมก็จะได้อันจุ่มๆครับผมนี่อันนี้ก็เพิ่งบานนี่เองนะครับวางเสาเนี่ยมั้งโอ้ย ดึกเอาเลยครับผม ว่าได้ตัดได้ครับเด้อ อันนี้ งามขนาดครับผม นี่ครับ มันบ่ไข่แกเนาะ โอเคผม แกเนาะไม่ อันนี้พ่อไว้อยู่พี่เนาะ พอมีเหลือให้เลยครับผมมีแต่อันบานหมด โอ้ขาดพี่น้อง <laughs> บ่เป็นยังหรอวะ ขาดพี่น้องต้องขออภัยหลายๆ แต่บ่เป็นยังหรอก โอ้ยเอามีเหลือไว้ให้พี่น้องขึ้นแน่อยู่นี่นี่ โอ้ยน่าฮักอีกเลยครับผมนี่นี่นี่ นี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้ยงามขนาดครับผม อู้งามขนาดครับผม โอ้ยน่าฮักอีกเลยครับ สะอาดอีหลีเลยครับ อุ้ยน่าฮักครับ อุ้ยสะอาดอีหลีครับข้างหลังไม่มียังเลย นี่ครับผม ขึ้นไปบอกเกรงใจไผ่เลย นี่ครับ อืมผู้นี้ดอกหนึ่งครับ คักขนาดครับมือนี้ อู้สะอาดดีครับ นี่ แทบบ่ต้องตัดเลยครับ ดอกนี้สูงอันลาดครับผม สูงขนาดเลย อู้งามขนาด พี่น้องกอแดงครับผม นี่ก็แม่นครับประมาณเริ่มขึ้นครับนี่ นี่หลายนี่ใกล้ใกล้จะขึ้นแล้วครับกอแดง อ้าพี่น้องผมเนี่ยผมเนี่ยเห็นอันเดียวครับผม นี่มันอยู่มองนี่อีกสองอันนี่สองดอกนะครับผมนี่ นี่มันอยู่ใต้ใบไม้นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้หักหัก นี่ครับ นี่ครับ โอ้มันอยู่นี่เองครับผม นี่ครับมันอยู่นี่อันนี้ก็เนี่ยเห็นอันนึง โอ้มันอยู่ใต้ใบไม้ครับผม เห็นบอกมีบอกนี่อันนึงพี่น้อง นี่ นี่ครับ มันอยู่ใต้ใบไม้นี่ โอ้มันอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง ป๊อดคักขนาดเลยเนาะ อุ้ยหักพี่น้อง โอ้ย อู้สะอาดดีเลยครับ อู้งามขนาดผม แทบไม่มีหยังติดเลยพูดเนี่ย อู้งามขนาด อืมพี่น้อง จังสี่เนี่ยโอ้คักขนาดเลยดิ เต็มเลยแบบนี้นะ เนี่ยแบบมันสีนะ ออกมันใหม่สีนะ ดูดิ ที่นี่มันเปาะพี่น้องนี่ ดูดิขามัน โอ้เก็บก่อนเบิ่งก่อนนะ มันงามเนาะกดใจบ่ไหวพี่น้องอันนี้ก็เก็บ นี่ครับ งามขนาดครับผม ทะเลหมอกครับผม นี่ทางทางเขาย่างไป โอ้ยบรรยากาศดีขนาด คุณครับ ทางเขาย่างมากว่าหัน นี่ครับ อันที่มันบานที่บิ๊กใหญ่ๆป่ะพี่น้องคุณเด้อนี่ นี่ครับ พี่ ยาวขนาดขลาดเลยปานฝรั่งพี่น้อง งามขนาดครับผม นี่ครับถ้าทำบ่ตั้งใจดีมันสิบ่เห็นครับ มันสิคือใบไม้เนาะเนี่ยใบไม้มันลายครับว่าขึ้นมันไม่ค่อยเห็น นี่ครับ แบบนี้เลยนะ ลักษณะมันสูงหมายถึงว่า ต้นไม้ที่ผมมาเก็บเนี่ยต้นไม้มันสูงมันเป็นป่าใหญ่ดอกนี่ก็สิสูงนำต้นไม้ อันมองได้ที่ต้นที่แบบมันอวบๆใหญ่ๆเนี่ยต้นไม้มองหันเป็นต้นเตี้ย ป่าเตี้ยนะแต่ต้นนี้ก็สิอวบนำ เห็นชัดเจนแล้วนี่มันต้นสูงสำหรับป่าใหญ่ๆป่าที่เราเก็บกาแฟมันป่าใหญ่ครับ อืม โอ้ คักขนาดครับ เฒ่าแล้วครับผม แก่แล้ว อู้ดอกนี่พี่น้องเอ้ย จึงเลยวะ นี่ ง่ายขนาดอดบ่ได้พี่น้องเอาซะเลย อุ้ยพี่เนี่ย คักขนาดครับผม พี่น้องพี่เนี่ย ใบไม้มันหนาครับผมหายากเลย เนี่ย โอ้งาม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  โอ้ นี่ครับมาขึ้นโดขึ้นเดอยู่นี่เลยคุณนะ ดอกเป็นไงเลย โอ้สะอ่อนคักพี่น้องดอกนี้เก็บซะบ่เออเหลือใจหลาย คุณนะ อุ้ย เออ <laughs> อย่างเท่เลย พี่น้อง ผมยังมาเหยียบเห็ดโอ้ยเนาะ เนี่ยสายตาบ่ดีครับผม โอ้ยยังเหยียบเห็ด นี่ดอกบึ้งใหญ่พี่น้องนี่ ใหญ่อีหลีครับเหลือใจมันคักเลยโอ้ยพี่เนี่ย ใหญ่คักใหญ่คักใหญ่แน่เลยครับพี่น้อง หลายขนาดอันบานๆพี่น้อง โอ้ อยู่เนาะ โอ้ยเหลือสองดอกครับผม นี่ครับ ซ้ำนี่ก็เอาไอ้ที่เหลือบ่เอาโอ้ใหญ่ขนาดครับเหลือใจมัน อู้นี่ นี่ครับ บอกได้คำเดียวครับ หัวทึ่งครับผม อู้ยงามขนาดครับผม บ่มีแล้วครับผมบ่มีแล้ว โอ้ย โอ้สุดยอด อือหือพี่น้อง อันนี้มันต้องต้องประกวดภาพนี้ต้องประกวดพี่น้อง ต้องเอาภาพนี้ไปประกวดพี่น้อง งามกว่ามูเลย <laughs> โอ้ยจะอ่อนคักเลยพี่น้องเลย เฮ้ยทำความ พี่น้องพี่น้อง ประตูประตู พี่น้องบุญเดีย อือหือ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยหมดความสิเว้าเลยงามขนาด โอ้น่าฮักอีหลีบ่น่าเก็บเลยพี่น้องงามโพด พี่น้องเกือบเหยียบบางหันปุ่นมันอยู่ข้างหลังอันนึง <laughs> ผมเป็นคนมักเหยียบแบบนั้นเนี่ยผมสิเน้นแต่ตัวนี้เนี่ยเพราะนั้นมันอยู่ข้างหลังใบไม้มันปกไว้อยู่นะ ผมไปเจอบางหันพี่น้องนั่นกำลังขึ้นเนี่ย โอ้ ประกวดภาพเนี่ยนี่แต่อันดับหนึ่งเลยวะนี่ <laughs> ขนาดนี้พี่น้อง อันนี้ได้สมพรปากนะครับ ได้มูน้อยก็ดีดีว่าได้บ่ได้ ใครว่าได้ ใครว่าบ่ได้เนาะ สมพรปากคือเก่าครับผม สุดท้ายนี่งามต้นเลยผม โอ้มันขึ้นเลิกแต่พี่น้อง โอ้พี่น้องคือเป็นสี โอ้เลิกครับเลิกครับ โอ้สมพรปากครับผมสุดท้ายปิดจับยังงามเลย พ่อสามีครับผมมือนี้ ตามใจตามที่คอไว้พี่น้อง อือหือ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คมขนาดครับพี่น้องมีเนี่ย ปาด โอ้ มันเลิกพี่น้องอยู่เลิกขนาดเลย อือหือ พี่น้อง อันนี้ไข่บ่นี่ ไข่แมงมันเจาะพี่น้อง แมงมันเจาะ เรียกสิกบไปพี่น้อง อือหือพี่น้องดูดิ โอ้พี่น้องดูดิ คักขนาดเลย สุดท้ายจังงะ อุ้ยขาดพี่น้อง ว่าเป็นยังหรอวะ เนียนอีหลีพี่น้องดูดิ อู้เน่าพี่น้องแมง ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่มันน่าจะฝนตกมันเน่าบ่นี่ เน่าเลยครับ โอเคเนาะผมเป็นยังครับผม โอเคเนาะ งามงามคือเก่าครับผม โอเคครับนี่มันก็จะเปาะไงเนาะ เมื่อนี้ก็ได้ สิครับจุ่มๆ เพราะว่าบ่ใครหลายนะจะได้จะเจอฟุ้งง่ายๆก็บ่เจอเมื่อนี้ครับเจอแต่อันอันที่มันบานแล้วเนาะเจออันที่มันบานแล้วมาบ่ทันเนาะโอเคครับ จังไดก็ ขอบคุณหลายๆครับเด้อครับที่เข้ามาชมแล้ว กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับแล้วก็มื้อนี้ก็ ก็เก็บเห็ดครับผมนี่คือเก่ามีเห็ดละโงกคือเก่าล้วนๆคือเก่าเลย โอเคครับผม จะได้ก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมจะไปไม้ไม้เนาะ ไม้ที่ผมจะไปอีกผู้นึงแต่ผู้นี้ก็เพิ่งมาเนี่ยโอ้ตื่นเต้นคือเก่าครับผม อี พี หน้าผมจะเปลี่ยนผู้ไหมครับลองเบิ่งเนาะ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ อีครับ โอ้กิ่งพี่น้องเงินไหลเงินไหล สุดยอดเลย